สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมัญชุพร สังวาลย์ไพร ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนศิลป์คำนวณ โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษาค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรียนสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกสังคมศาสตร์ เพราะหนูมองว่าสังคมศึกษาเป็นวิชาที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของพวกเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ การเมือง หรือแม้กระทั่งการอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกอย่างมันทำให้เราเข้าใจโลก เข้าใจคนมากขึ้นค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องราวในอดีตมากๆเลยค่ะ มันชอบ หนูชอบเรียนรู้ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงเกิดขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วมันส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันอย่างไรบ้าง และเราสามารถนำมันไปใช้ในปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างค่ะ อีกอย่างหนึ่งหนูอยากเป็นครูค่ะ เพราะหนูมองว่าครูไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นฐานความคิด ปลูกฝังมุมมองดีๆให้กับเด็ก และให้เขาเติบโตไปอย่างมีคุณภาพและเข้าใจสังคมรอบตัวเขามากขึ้นค่ะ และเหตุผลที่หนูเลือกเรียนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เพราะหนูมองว่ามหาวิทยาลัยลักษณ์เปิดกว้างในหลายด้านมากๆนะคะ มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ครบทั้งอาจารย์ที่มีคุณภาพ สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยสภาพแวดล้อมที่กว้างขวางค่ะ และหนูมั่นใจว่าถ้าหนูเลือกเรียนที่นี่ หนูจะนำความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ที่ได้ไปต่อยอดในอาชีพของตัวเองได้แน่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ